สวัสดีครับ ผมชื่อมดเอ็กซ์ครับ เดี๋ยวผมโชว์จับจิ้งจกครับ เริ่มนะครับ
มันยังวิ่งได้อยู่ไปดูดิ
ได้ครับ
ปล่อยมันวิ่งดิ
นี่ไงครับนี่ครับ
โอเค แล้วจะทำอะไรให้ดูนะให้มันหลับเหรอ
ใช่ครับ
มายากลเหรอไหนลองดูดิ
หนูหลับเลยหนู
เป็นความสามารถนะครับ เฮ้ย
นี่ครับ
หลับเฉย ทำได้ไงวะ จิ้งจกหลับเป็นความสามารถพิเศษนะครับของ น้องมดเอ็กซ์นะครับทำให้จิ้งจกหลับ ลองทำให้มันตื่นดิ เฮ้ย
ผมทำได้หลายแบบครับ ทำเฉยๆเชื่องด้วย
ทำอะไรนะ
ผมจะทำให้มันเชื่องครับ
เชื่องเหรอทำยังไง
เด้อ
เฮ้ย นี่เชื่องแล้ว
ครับผม
เราจะให้มันนอนนิ่งอีกทีดิ ดูนะดูนะ เฮ้ย
ครับ
มีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดเลยนะครับมันยังไม่ตายนะครับเป็นการสะกดจิต จากน้องมดเอ็กซ์นะครับเอาทำมันให้มันวิ่งเลย วิ่งเลย เอ้ย ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติ สุดยอดเลยครับ
ผมโชว์ให้ได้
จิ้งจก